โอเคครับ วันนี้เรามาเล่น Lubu นะฮะ Lubu สายแท้งก็หลายๆคนก็ถามเข้ามาว่าพี่ครับ ทำไมช่วงนี้นักแข่งเอา Lubu มาออกของแท้งมาฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมาอธิบายนะครับ Lubu จริงๆเป็นตัวละคร fighter นะฮะ เรียกว่า no tank ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม อ่าแต่หลายๆคนที่เราเห็นน่ะอย่างคลิปผมก็ตามในซีซั่นหกก็บอกว่าออกเป็นของ damage นู่นนี่นั่นน่ะ ทำให้มันฟาดแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าได้นะ แต่เอาจริงๆอ่ะ Lubu อ่ะ เป็นตัวละครที่แบบ เหมาะการเป็น fighter no tank นะครับผมหรือการอยู่ใน วงเท้านานๆนะครับผม ยิ่งอยู่นานเท่าไหร่ damage ยิ่งเยอะนะครับผมแล้วก็มี Conqueror กดดูดเลือดนะครับผม อ่าเราจะสังเกตว่าทุก skill ของ Lubu เนี่ย จะไม่ค่อยบวก เอ ดี หรือ Attack Damage เยอะนะครับผม ส่วนใหญ่จะแบบบวก เอ ดี มาแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นะ เพราะนั้นการอยู่ใน fight นานๆค่อนข้างจะดีกว่านะครับ แล้วก็ นักแข่งส่วนใหญ่ก็จะออกเป็นอะไร Leviathan นะครับก็ถูกแล้วนะ Leviathan ก็จะออกเป็น Longinus นะครับ เอ่อ Spear Longinus เนี่ยข้อเด่นของมันก็คือ คือมันมีในเรื่องของ skill teamwork skill momentum นะครับผมคือแบบ ลดเกราะให้เพื่อนนู่นนี่นั่น blah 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 นะครับผมอ่าแล้วก็ได้ลด cooldown แต่ผมมองว่า ชิ้นสามของ Lubu จริงๆอ่ะควรจะเป็น Gaia Standard นะครับผมเพราะว่า Gaia Standard เป็นไอเทมต้นเกมราคาถูก แล้วก็เป็นไอเทมที่ช่วยมา balance เอ่อพวก defense ต่างๆนะครับ ก็คือชิ้นสองเนี่ยผมจะออกเป็น Sonic Boots Sonic Boots ช่วยอะไร Sonic Boots ก็ช่วยให้เราอยู่ใน fight ได้นานขึ้น นะครับส่วนรองเท้าต้านสถานะก็ ไม่เท่าไหร่นะครับแล้ว Lubu เนี่ยเป็นตัวละครที่กด Conqueror แล้วมันต้านสถานะอยู่แล้วนะฮะ คือ skill ultimate skill ถ้าเรากดอ่านดูนะครับ ต้านสถานะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้น การออกรองเท้าเป็น Sonic Boots ค่อนข้างจะยืนใน fight ได้นานนะแล้วก็ออกชิ้นสามเป็นในส่วนของ Magic Resistance จะค่อนข้างจะดีนะครับผมอยู่ใน fight ได้นานเลย นะ แล้วก็เพิ่ม Mobility นะครับวิ่งไวนะฟาร์มไวโยกซ้ายโยกขวา ช่วยเพื่อนเติมเกมได้ไวนะฮะ ส่วนเหตุผลที่เขาออกเป็น Longinus เพราะว่า passive ของ Lubu จะเพิ่มอะไรนะ Mobility ใช่ไหมไม่ใช่เพิ่ม Attack Speed การตีไวก็ทำให้การเก็บ stack ของ Longinus ได้ไวขึ้นนะครับผม อ๋อสวย ลูบูเป็นตัวละครที่บอร์ดสเปกตรัมสูงพอสมควรนะตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับผม ค่อนข้างจะบอร์ดสเปคเลยอะ คือออกตีไวก็โอเค ออกเลือดก็โอเคออก damage ก็โอเคนะสมัยก่อนนะพูดถึงสมัยก่อน แต่สมัยนี้นะวิวัฒนาการมันแตกต่างกันไปแล้วนะครับผม คนมีความรู้มากขึ้นนะครับผมไม่มีใครให้เรายืนตีฟรีๆแน่นอนนะ ก่อนลิปโป้ถ้าเกิด ยืนใน fight เนี่ย นานๆเนี่ยดูดเลือดแรงๆเนี่ยโอ้โหโคตรโหดเลย เห็นไหมสังเกตนะเรายังไม่กด Cooler นะ โอเค กายภาพต้นเกมบอกเลยมาเลยฮะ สู้เราไม่ได้คือเป็นตัวที่ เหมาะกับการแข่งขันเป็นอย่างยิ่งเลยนะในการแข่งก็ ผมเคยบอกน้องคนนึงอ่ะที่แบบเป็นเป็นแบบพวกเล่นแข่งอ่ะเออก็บอกเรื่องลูปูไปแล้วว่าแบบ หนึ่งมันไม่ได้ใช้ mana เนาะจริงๆไปยืน offlane ก็ดีนะแต่ว่าพอเข้าป่าเนี่ยมันตัดปัญหาเรื่องการโดนเวท buff ฟ้าได้นะครับผมมันก็สามารถที่จะ ต่อเกมได้เรื่อยๆนะครับผมโดยที่ไม่ได้พึ่งพา buff ฟ้าเยอะ โอเคแต่ว่าของที่ผมแตกต่างจากนักแข่งก็คือนักแข่งจะเป็นลองกินูเนาะผมจะเป็นไกอาร์ standard ผมบอกแล้วผมต้องการ mobility ที่จะเข้าถึงแนวหลังหรือว่า เอ่อลูบูเวลากดคอคูลเลอร์คนชอบวิ่งหนีนะครับผมผมต้องการการวิ่งเข้าไป สู้เลยนะครับผม เอ่อถามว่าออก โอดินวิวได้ไหมผมก็บอกว่าออกได้นะออกแทนไกอาร์ standard นะครับผมแต่เราออกไกเอ่อออกโอดินวิวเสร็จแล้วเนี่ย ในส่วนของ Magic Resistance เราจะไม่ balance นะครับเราจะโดน Damage Dealer ต้นเกมอย่างสาย mage ที่มีการปรับของอะ ทำ damage เราค่อนข้างจะแรงเหมือนกันนะ นั้นไกอาร์มันจะ balance กว่านะครับก็แล้วแต่สถานการณ์เนาะ ช่วยไดกินก่อน นี่ไงคาบอกเลย ใครก็ได้ตอนนี้ วอบวอบวอบโอ้ยืนได้ไม่นานโอเคไม่เป็นไรเลือดเราต่ำจริงๆนะไม่ควรจะสดนะครับผมอันนี้คือ ประมาทนะครับผม ประมาทเกินไป สดนะเล่นกับไดกินแล้วซ่าแบบนี้แหละฮะ ไดกินก็มาออกคลิปนี้เลยนะฮะน้องไดกิน ไดกินออกสายไหนเนี่ยอ๋อไดกินออกก่อไฟ ครับผม น้องไดกินเป็นคนที่ดูช่อง PABA Channel ตั้งแต่อายุประมาณสิบเอ็ดขวบหรือสิบสองนะ ซึ่งปัจจุบันน่าจะอายุสิบห้าแล้วมั้งจำไม่ผิดเล่นดีนะ ไต่แรงไปสูงเหมือนกันนะอายุยังน้อยนะครับผมอนาคตไกลนะครับผม เล่น MOBA ไปเรื่อยๆมีสิทธิ์จะเป็นนักแข่งได้นะ แต่เราแก่แล้วเราเลยไม่ค่อยมุ่งเน้นเท่าไหร่ มุ่งเน้นความหาเอาแต่ว่าโฆษณาไดกินไปฮะแอร์ตาไดกินนะ ขึ้นไปสอยข้างบนแล้วไดกิน โอเคโอเคไม่เป็นไร ต่อยไหมไดกินโอ้ไดกินโดน ทำน้องผมโอ้ย โอ้โคตรแรงเลยว่ะ โอ้แรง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  mage เราไม่ได้เติมด้วยไม่เป็นไร mage เราเติมช้าไปหน่อยเราต้องดูเพื่อนด้วยนะครับ เจอเลย โดนน้องเอ้ยไม่ใช่น้องโดนเนี่ยใจมันขึ้นนะฮะอ้าวโดนไปอีกหนึ่งศพ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเราแบบ เชิญแบบสุ่มมานะครับผมใครอยากเล่นเล่นเลยนะฮะแต่ละคนอาจจะยศอะไรแรงอะไรเราไม่ทราบนะฮะ ถ้าเป็น Lubu ก็จะ offlane ก็จะเป็นเกาะไฟนะ fighter no tank คือใต้คลิปนี้นะฮะจะมีเขียนว่าดูคลิปเดียวใช้ได้ตลอดชีวิตคุณกดเข้าไปดูแล้วจะเห็นหน้าปกคลิปเป็นเกาะไฟนะฮะอธิบายไว้หมดแล้วนะครับเรื่อง fighter นะครับผม ว่า fighter สายนี้คุณออกแบบไหนอะไรประมาณนี้ มันจะไม่ใช่ fighter ที่เน้น damage นะครับแต่เป็น fighter ที่เน้นในการยืน fight นานที่สุด ถ้าพูดถึงการอยู่ใน fight นานคุณต้องคิดถึงเกราะคิดถึงการเวทนะครับผม ไม่ใช่เลือดนะครับผม เพราะถ้าคุณอยู่ใน fight นานแล้วคุณออกเลือดเยอะเนี่ยคุณก็จะตายจากอะไรฮะ มีใครตอบได้ไหมไอโกนี่กับทารอนนะครับผม อ่าโอเคหลังจากพากไปนานเราตั้งใจเล่นก่อนนะครับ ขอ จบการอภิปรายแต่เพียงเท่านี้เล่น ผมเป็นคนที่พูดไปเล่นไปเอ่อเวลาพูดไปแล้วเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ ได้คาบ้านดีไหมเนี่ย คาบ้านก็ได้มั้ง หลบแบบดิจิตอล ถ้ามีคนมาเติมแน่เลยว่ะทีมมันอะ เสี่ยงแล้วเนี่ยเราเสี่ยงแล้วเนี่ยจริงๆเราไม่ควรจะมามันเติมแน่เลยตรงกลาง มาเปล่าวะโอเคไม่มาไม่เป็นไร โอเคเราได้ item กลางเกมอย่างตัว ไกอา Standard ไม่ใช่กลางเกมพูดผิดนะ item ต้นเกม ถ้าเป็น jungle item กลางเกมมันน่าจะเป็นชิ้นต่อไปนะที่เป็น Frost Cape นะครับผม นะ หลายคนอาจจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องในเรื่องทฤษฎีก็สามารถดูพื้นฐานนะครับผมเพื่อจะประกอบการดูคลิปช่องเราแบบเข้าใจนะฮะ บางทีพูดอะไรไปงงโอ้โห mage เรา โดนครับ คือความ balance ผู้เล่นไม่ค่อยมีนะไดกินน่าจะคอน สามสิบสี่สิบดาวอะไรประมาณนี้นะแล้วบางคนเข้ามาเล่นกับผมอาจจะดาวน้อยนะครับผม เพราะฉะนั้นคู่ต่อสู้เราอาจจะโหดไปหน่อยนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าฝึก ฝึกฝีมือ ถ้าไม่เก่าพอก็จะโดนรัวๆแบบนี้แหละครับผม เดี๋ยวเราไม่ค่อยตีมังกรอ่าเราตีมังกรให้เพื่อนดีกว่า กดคองคูลเลอร์แล้วครับ ในจังหวะห้าสิบห้าสิบแบบนี้เราควรมี skill อะไรก็กดนะไม่ต้องไปห่วง skill นะครับผม บางคนห่วง skill แล้วทำให้แบบได้มังกรโดนลาดอะไรเงี้ย จังหวะได้ก็คือเอาเลยนะ สเต็ปมือลูบูผมอาจจะกดได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่เลย ผมอยากเอาตัวนี้อ่ะ จะไม่กดคูลเลอร์รอนบินก่อนแล้วกันมาบินไป อะไรอ่ะ โอ้โห มาแล้ว โฆษณา โฆษณา โอ้โห นี่ออกของแบบ fighter no tank ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม สกัด โฆษณาสกัดกัน เอ้า เอ้า โอ้โห โชว์ warp โชว์ก็ได้อะ มันต้องไปเคลียร์เล็บเว็บบนก่อนกลับปะหรือ warp เสี่ยงไหมวะ โป๊กมาอย่างนี้มันรู้นะเนี่ย อู้ ขอโทษทีวันนี้ กลับกลับกลับซ่าไปแล้ว ต่อไปเป็นไอเทมยื้อชีวิตของสาย fighter นัวแทงก็คือ Rock Shell
Who can give me a challenge?
เออความ late game ของตัวลูบูท้ายเกมเนี่ย อืม โหดนะ อันนี้บอกตรงๆ fighter no tank เนี่ย ถ้า late มามันก็โหดนะ มันเป็นสายโบราณโบราณแล้วนะครับผม โอ้ยจับสักตัวสิครับพี่น้อง เฮ้ย ทำไมอเลสเตอร์เรา อเลสเตอร์ คุณ คุณยืนทำอะไรครับ Bulldogs help me please Bulldog help me please เฮ้ย เพิ่งรู้ว่าเรามี mage สองตัวเหรอ แล้ว อ๋อ โรมมิ่งเป็นตัว วีล่า สายนี้เราเป็นคนสอนเองนะครับผม เราว่าเขาไม่ได้นะ <laughs> เป็นสาย สาย aggressive แบบเต็มตัวเลยฮะ เป็นสายเขาเรียกอะไร ganker อ่ะ ชนะไป แบบไม่ยากไม่เย็นนะครับ โอ้ไดกินโหดจริงๆฮะ เอาของมาลอง สวัสดีครับ โอเคสำหรับคลิปรู้ป่าก็โหดเหมือนกันนะฮะ แต่ไม่ค่อยได้โชว์อะไรเลยว่ะ นะ ไม่เป็นไร ละในฐานที่ไม่เข้าใจแล้วกัน อ่าไดกินออกของเหมือนช่อง PABA Channel นะครับ โฆษณาก่อน อ้าว ไดกิน สิบเอ็ดจุดสาม เรา สิบเอ็ดจุดสอง นะครับ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดานะครับ โอเค ค่อยชื่นใจหน่อย คิดว่าสูตรของเรานี่มันอ่อนดอย